อุ้ย พี่น้อง เบิ่งตัวหยังพี่น้อง มาแล้วครับ มาแล้ว อันนั้นคือนกกาดำ พี่น้อง พี่น้อง นกกาน้ำพี่น้อง นี่คือนกกาน้ำ อันนี้คือนกกาน้ำ ตัวหยังพี่น้อง ตัวหยัง ต่อเบิ่งครับพี่น้อง กำลังมาครับ กำลังมา นี่ นี่ มาแล้วครับพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว พี่น้องเห็นบ่ครับ มาแล้วครับพี่น้อง อุ้ย ตัวหยังเนาะครับพี่น้อง มาแล้วครับพี่น้อง มาแล้ว ตัวบักใหญ่เลยครับพี่น้อง น้องเห็นบ่ครับ ป๊าด มาตัวใหญ่คักแท้มื้อนี้ อุ้ย พี่น้อง เบิ่ง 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 ไปแล้วครับ ไปแล้ว ปืนแล้วครับ ไปแล้ว ขึ้นไปแล้วครับ โอ้ย พี่น้อง ไปแล้ว ตัวบักใหญ่เลยครับพี่น้อง โอ้ เป็นตาย้านนะครับพี่น้องเพิ่น ไป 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 เข้าป่าไปเด้อ พุ้นแล้วพี่น้อง ปุ้ย ไปแล้วครับ เข้าป่าไปแล้วครับ เห็นแต่หางพี่น้อง โอ้ย